สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้เนี่ยจิ๊บจะมาล้างหน้าให้ดูนะคะว่า แป้งของ Medileen เนี่ยสามารถล้างได้ด้วยโฟมล้างหน้าหรือไม่นะคะ ตาเนี่ยจิ๊บเพิ่งเช็ด เขาเรียกว่าอะไรนะ มัสคาร่าออกไปนะคะ ก็จะมาให้ดูกันว่าหน้าเราเนี่ยจะสามารถล้างได้หมดจดไหมนะคะ เพราะว่าแป้งของ Medileen เนี่ยสามารถล้างออกได้ด้วยโฟมล้างหน้าที่สามารถชำระเครื่องสำอางได้นะคะ ก็คือไม่ต้อง โฟมบางยี่ห้อเนี่ยใช้ชำระเครื่องสำอางได้ แต่ว่าบาง เมคอัพบางอย่างเนี่ยยังต้องใช้ cleansing อยู่นะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยคือลดการอุดตันได้ 98% เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใช้ cleansing นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็นี่นะคะ แป้งอยู่ตรงหน้านะคะ โอเค แล้วเห็นไหมคะว่าแป้งของเราเนี่ย กันน้ำได้เวลาโดนน้ำเนี่ยก็จะเหงื่อก็จะเป็นเม็ดๆอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูกัน ก็จะติดเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะทำให้เวลาที่เราเนี่ยโดนน้ำเนี่ยแป้งมันจะไม่หลุดนะคะ เพราะว่ามันจะติดเป็นเม็ดอย่างนี้ แต่เมื่อโดนโฟมล้างหน้าหรือโดนพวกสิ่งที่ทำความสะอาดหน้ามันจะหลุดหมด อันนี้คือโฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็ถูบนใบหน้าเลยค่ะ โฟมของเราเนี่ยจะกันน้ำได้ก็จริงแต่โดนพวก cleansing หรือโฟมล้างหน้าเนี่ยก็คือจะหลุดออกหมดเลยนะคะ ถ้าใครไม่ได้ใช้รองพื้นเสริมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ cleansing หรือว่าถ้าไม่ได้ใช้กันแดดที่เนื้อเหนียวๆเสริมเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ cleansing นะคะ อันนี้คือโฟมล้างหน้านะคะ เช็ดออกไปเลย ไว้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแป้งติดมานะคะ เดี๋ยวจิ๊บล้างให้ดูดีกว่าแต่เดี๋ยวเช็ดให้ดูนิดๆก่อน โฟมล้างหน้านี่จิ๊บใช้ของ LPB นะคะ สักครู่นะคะ คลิปนี้อาจจะดูสดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องการทำให้เห็นภาพจริงๆนะคะ ถึงการทำงานของผลิตภัณฑ์เรานะคะ ก็คือล้างได้หมดจดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ว่าล้างได้เกลี้ยงมากๆเลยนะคะ จากเมื่อกี้เนี่ยแป้งเต็มหน้าเลยนะคะ ก็ล้างได้หมดจริงๆ ไม่เหลือคราบอะไรไว้เลย ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราล้างหน้าไม่เกลี้ยงมันก็จะเป็นคราบๆนะคะ ก็คือ confirm เลยนะคะว่าถ้าทาแป้งของ Medileen อย่างเดียวนะสามารถล้างได้ด้วยโฟมล้างหน้าที่ล้าง cleansing ออกได้นะคะ ส่วนโฟมล้างหน้าวันนี้เนี่ยจิ๊บใช้ของ LPB นะคะ ส่วนคนอื่นเนี่ยสามารถเลือกใช้ยี่ห้ออื่นได้ตามใจเลยค่ะ โอเค บ๊ายบาย